SeniorSoft สาขาอุดรธานี สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเซตแบบฟอร์ม หรือว่าเซตหน้าตาใบเสร็จแบบสลิป อันดับแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่เอกสารจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบก่อนนะครับ ตรวจสอบดูว่าเราชอบหน้าตาใบเสร็จแบบไหน เราค่อยไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราลองค้นบิลเก่าขึ้นมาที่เราเคยเปิดบิลไปดูนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นบิลนี้นะครับ ให้เราทำการกดตัวอย่างพิมพ์ครับ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มเดิมที่เราถูกตั้งค่าไว้อยู่ ให้เรากดเลือกฟอร์มครับ เราจะเห็นรูปแบบของแบบฟอร์มนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าหากเป็นแบบฟอร์มสลิปจะอยู่ในหัวข้อ Slip Driver ครับ ในส่วนที่เป็น สามจุดห้า ที เอ็ม ยู นี่คือสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นใช้สำหรับกระดาษขนาด แปดสิบ มิลนะครับ สามจุดห้า ที เอ็ม ยู แต่ถ้าหากลูกค้าใช้ขนาดกระดาษเป็นแบบ ห้าสิบแปด มิล จะใช้แบบฟอร์มที่เป็น สี่สิบแปด ที เอ็ม ยู แบบนี้นะครับ แต่ละแบบฟอร์มนะครับก็จะมีความแตกต่างกันตามรายละเอียดที่เขียนไว้ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นแบบฟอร์มนี้จะมีโลโก้ด้วยนะครับ จะแสดงโลโก้ที่แถบด้านบนตรงนี้นะครับ โดยให้ใส่โลโก้นะครับที่ตำแหน่งกำหนดข้อความ logo part name นะครับ อยู่ที่หน้าข้อมูลองค์กรครับ หรือที่เป็นนิยมกันนะครับ ก็จะเป็น ที เอ็ม ยู ศูนย์ศูนย์สอง เค หนึ่ง แบบนี้ครับ ก็จะแสดงชื่อแสดงชื่อหน่วยด้วยนะครับ แสดงจำนวนพร้อมกับราคาต่อหน่วย แล้วก็แสดงมูลค่ารวมแบบนี้นะครับ แต่ว่าแบบฟอร์มนี้จะไม่แสดงโลโก้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าหากได้แบบฟอร์มที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นแบบฟอร์มตัวที่มีโลโก้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้แนะนำวิธีการใส่โลโก้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจดไว้ก่อนนะครับ เป็น ที เอ็ม ยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดออกก่อนนะครับ ซึ่งแบบฟอร์ม ที เอ็ม ยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะแสดงโลโก้โดยให้ไปใส่โลโก้ที่หน้าตั้งค่าข้อมูลองค์กร ในส่วนของ logo part name ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะครับ ให้เราเตรียมตัวโลโก้ก่อนแล้วกันนะครับ โลโก้ที่ผมเตรียมไว้นะครับ จะเป็นของ SeniorSoft ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟล์ของผมจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยจะรองรับเป็น บี เอ็ม พี JPEG แล้วก็ GIF นะครับ อันดับแรกเลยเราเซตเข้ากันกับขนาดที่เราต้องการก่อน แนะนำนะครับ ขนาดของตัวโลโก้นะครับ ผมแนะนำว่าความกว้างประมาณไม่เกิน สามร้อย นะครับ ส่วนความสูงก็ไม่เกินสัก หนึ่งร้อย นะครับ ในส่วนนี้ของผมจะไม่แก้ไขนะครับ แต่ว่าผมจะแก้ไขนามสกุลไฟล์ เพราะของผมเป็น พี เอ็น จี อยู่ แต่ผมจะบันทึกใหม่เป็น บี เอ็ม พี นะครับ กด Save As แล้วก็กด บี เอ็ม พี นะครับ เดี๋ยว Set File Name เป็นโลโก้แล้วกัน กด Save นะครับ เราจะได้ไฟล์โลโก้ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ให้เราทำการเอาไปไว้ที่ Drive C นะครับ ผมแนะนำว่าให้กด cut ไปเลยกันนะ ให้เอาไปไว้ที่ Drive C โฟลเดอร์ชื่อว่า SeniorSoft ProMaxx นะครับ ในนี้จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า Image นะครับ ให้เอาวางไว้ในนี้เลยนะครับ อันนี้คือรูปภาพของตัวสินค้านะครับ แต่ผมจะเอามาเก็บไว้ที่เดียวกัน หรือถ้าหากของลูกค้าไม่มีโฟลเดอร์ชื่อว่า Image นะครับ เอาไว้ที่ด้านนอกก็ได้นะครับ ก็คือในโฟลเดอร์ SeniorSoft ProMaxx เลยนะครับ จากนั้นกดออกครับ แล้วกลับไปที่หน้าโปรแกรมครับ มาที่ Logo Path Name นะครับ กดรูปดินสอครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ปลายทางครับ ก็คือ SeniorSoft ProMaxx ครับ Image นามสกุลไฟล์นะครับ ที่ผมเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือจะมีรองรับ บี เอ็ม พี JPEG แล้วก็ GIF แบบนี้นะครับ ของผมเลือกเป็น บี เอ็ม พี นะครับ กดคลิก กด Open นะครับ ก็จะมี Path Name ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ ถ้าหากต้องการให้โชว์โลโก้นะครับที่หน้าจอขายด้วยนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้โลโก้จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ของผมเซตไว้เป็น JPEG ผมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ เราจะตั้งค่าแบบฟอร์มให้กับประเภทเอกสารนะครับ ให้เรามาที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ตัว V กำหนดหน้าที่เป็นสำคัญครับ จากนั้นไปที่กำหนดแบบฟอร์มจ่ายครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกประเภทเอกสารที่เราจะใช้งาน อย่างเช่น ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อ หรือจะใช้เป็นใบเสร็จรับเงินเงินสดแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกประเภทเอกสารที่เราต้องการใช้งาน ซึ่งแบบฟอร์มที่ผมกำลังจะตั้งค่าต่อไปนี้คือแบบฟอร์มแบบสลิป ซึ่งมันก็จะตรงกันกับใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ ผมกดคลิก จากนั้นนะครับก็จะมีให้เลือกที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ว่ากำหนดแบบฟอร์มนะครับ ตรงนี้ form name เนี่ยให้เรากดรูปดินสอตรงนี้นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เลือกแบบนี้ ให้เรากด select form ตรงนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้จะมีการโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ได้มาแล้ว ก็ให้หาโฟลเดอร์ชื่อว่า slip driver ครับ แล้วหาชื่อแบบฟอร์มที่เราจดไว้เมื่อสักครู่ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมจดไว้เป็น ที เอ็ม ยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ หน้าตาที่แสดงด้านขวานี้เป็นข้อมูลตัวอย่างเฉยๆนะครับ จากนั้นกดตกลง พอมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดตกลงตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการบันทึก การตั้งค่าแบบฟอร์มให้สำหรับใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อเสร็จแล้วนะครับ แต่เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการตั้งค่าแบบฟอร์ม และต้องการล็อกเครื่องปริ้นด้วย จะเป็นการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าลูกค้ามีเครื่องปริ้นหลายเครื่อง ต้องการกำหนดให้ถ้าเลือกประเภทเอกสารใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อให้ปริ้นออกเครื่องสลิป แล้วถ้าเลือกใบส่งสินค้าใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีเงินสดแบบนี้ให้ปริ้นออกเครื่องปริ้น เอ สี่ แบบนี้นะครับ วิธีเลือกนะครับ ให้เรากดคลิกที่ประเภทเอกสารที่เราต้องการเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ แต่ในส่วนนี้ครับ เปิดใช้งานแบบฟอร์มสาขานะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ แล้วให้เรามาเลือกแบบฟอร์มตรงนี้นะครับ ตรง form name ตรงสาขาตรงนี้แทนนะครับ เพราะตรงนี้จะสามารถเลือกเครื่องปริ้นได้ด้วยครับ เป็นการล็อกเลยว่าประเภทเอกสารนี้จะออกเครื่องปริ้นเครื่องไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลือกแบบฟอร์มก่อนนะครับ เมื่อเราเลือกแบบฟอร์มแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาทางด้านขวานะครับ ตรงคำว่า printer name ตรงนี้นะครับ ให้กดรูปดินสอครับ จากนั้นไปเลือก driver เครื่องปริ้นที่เราต้องการให้แบบฟอร์มตัวนี้ปริ้นออกนะครับ อย่างเช่นของผมจะเลือกเป็น Ronta แปดสิบ มิลตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปริ้นแบบสลิปนะครับ จากนั้นกดตกลงครับ แล้วก็กดตกลงที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับ การตั้งค่าแบบฟอร์มแบบสลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างพิมพ์อยู่ที่หน้าเอกสารจ่ายดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้บิลเก่านะครับ เดี๋ยวค้นหาจากบิลเก่าขึ้นมา ให้เราทำการกดตัวอย่างพิมพ์ครับ แบบฟอร์มก็จะแสดงตามที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ โลโก้ก็จะขึ้นให้แล้วนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานเครื่องปริ้นแบบสลิปแล้วปริ้นออกมามันขาดนิดนึงตรงด้านขวานะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กคำว่าแสดงไม้บรรทัด จะมีลูกศรชี้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ คลิกค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานิดหนึ่งแบบนี้นะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สามารถคลิกแล้วเลื่อนแบบเมื่อสักครู่ได้นะครับ ให้กดตรงช่องขวาตรงนี้ครับ เปลี่ยนค่าเป็น ศูนย์จุดสอง ก็ได้ ค่าก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้ แล้วจากนั้นลองกดสั่งพิมพ์ดูนะครับ ถ้าพิมพ์ออกมาแล้วข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะจำค่าไว้ให้เลยนะครับ ถ้าหากลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ SeniorSoft สาขาอุดรธานีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ